สวัสดีครับทุกคน ยามเย็นๆครับ มาชม พระอาทิตย์ตอนเย็น มีเครื่องบินด้วย เครื่องบินมาพอดี ลมพัด เย็นดี บรรยากาศยามเย็นเลิกงานก็มานั่งเล่น ตากลมเย็นๆ เลิกงานแล้วก็ กลับบ้านพักผ่อน ทำงานมาเหนื่อยๆ กลับบ้าน มีคนทำกับข้าวไว้รอก็ ดีครับ พูดถึงเรื่องการทำงานแล้วก็ อย่าไปเครียดกับมันครับ เครียดก็ขอให้เครียดแค่ในเวลางาน พอเลิกงานแล้วก็ ปล่อยวาง ทำตัวตามสบายสบาย จะดูหนังฟังเพลงจะเล่นกีฬา สมาธิ เดินเที่ยวไปเที่ยวห้างอะไรก็ ขอให้มีความสุขกัน วันนี้วัน สบายๆชมแสงอาทิตย์อัสดง หา ชมได้ยากครับสำหรับในเมือง ที่ไม่ใช่ต่างจังหวัดที่ไม่ใช่ทุ่งนา บรรยากาศโดยรอบ ก็ประมาณนี้แหละ ลมแรงมากเลยครับ ฟ้าใส นี่ก็6 โมงกว่าแล้ว ยังไม่มืดเลยครับยังมีแสงแดดอยู่ เข้าสู่ หน้าร้อนแล้ว ทั้งที่ยังไม่ทันได้ถึงเดือนเมษาเดือนมีนานะ อากาศก็ร้อนซะเหลือเกินตอนกลางวัน นั่ง ลมเย็นๆชิวๆอ๋อหมาเห่าอะไรอีกเนาะ ไม่รู้ใคร ผ่านมาแถวนี้หมาเห่า นั่งตากลมเย็นๆ อากาศดีครับ ตอนเย็นๆอากาศดี เหมาะแก่การมาวิ่งออกกำลังกาย แต่รถเยอะครับ รถเยอะ ถ้าวิ่งออกกำลังกายก็จะลำบาก ว่าตรงนี้มันไม่ใช่สวนเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นสวนไม่ค่อยมีรถวิ่ง ไม่มีรถวิ่งอันนี้มัน บ้านเมืองมันพัฒนาไปไกล รถวิ่ง ไม่ขาด อันตรายครับถ้าจะวิ่ง ไปแล้วคันหนึ่ง นั่งชม พระอาทิตย์ อัสดงนั่งฟังเสียงเครื่องบินฟังเสียงหมาเห่าฟังเสียงลมพัดไปเรื่อยครับ เอาละครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณ ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง รำคาญเสียงหมาเห่าแล้วครับ สวัสดีครับ